ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้ คุณคิดเรื่องการเดินทาง หลายๆคนคิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องรถ อยากได้รถ อยากซื้อรถนะคะ ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมนะคะ ตามมาให้คุณปวดหัวกลุ้มใจ หลายๆคนกำลังรอคอยข่าวดี รอความรักนะคะ จะมีคนซื้อของมาฝาก มีจะได้ทานของอร่อย มีคนคิดถึง หลายๆคนกำลังคิดอยากจะไปทำบุญ มีคนชวนไปทำบุญนะคะ คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมจะย้อนกลับมาให้ปวดหัว ถ้าใครที่มีปัญหาทะเลาะกับคนรักหรือแยกกันอยู่ คุณมีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหาสุขภาพสายตาคอบ่าไหล่หรือกระดูกสันหลัง คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง คุณคิดเรื่องการเดินทาง หลายๆคนคิดเรื่องรถ อยากจะซื้อรถ คิดเรื่องบ้าน แต่ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ ยังรู้สึกกังวลนะคะ ยังรู้สึกกังวล ยังรู้สึก ยังรู้สึกว่า ความรับผิดชอบนะคะ ตอนนี้ภาระเยอะอยู่นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีดำ สีส้ม สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ ห้า เจ็ด นะคะ เจ็ดหนึ่งสอง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ